อยากให้ทุกคนมีงานทำอยู่ในจะนะไหมพี่น้อง ถ้าอยากก็ต้องช่วยกันนำเสนอในประเด็นที่ถูกต้อง
ความคืบหน้าของการขับเคลื่อนเมืองต้นแบบที่ 4 หรือเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ครม.มีมติเห็นชอบ ตามที่กรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เสนอเดินหน้าโครงการ ทั้งการเปลี่ยนผังเมืองตั้งฐานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เร่งปรับโครงสร้างพื้นฐาน เชื่อมโยงเส้นทางคมนาคม และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.เป็นผู้อำนวยความสะดวก และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาอาชีพของคนในพื้นที่ ดังนั้นเมืองต้นแบบที่ 4 จึงอยู่ในช่วงของการผลักดันให้เดินหน้าต่อ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนในพื้นที่ ไม่ได้สั่งให้หยุดหรือชะลอโครงการ อย่างที่คนบางกลุ่มออกมาสร้างความสับสนให้เกิดขึ้น ล่าสุด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เผยชงยุติโครงการจะนะชั่วคราว บอกว่าให้สอบต.ไปปรึกษาสภาพัฒน์ ซึ่งถ้าตามหลักความเป็นจริง โครงการขนาดใหญ่ระดับประเทศ ทางสภาพัฒน์บอกว่าไม่รับรู้ก็ไม่ได้ เพราะการประชุมทุกครั้ง ทางสภาพัฒน์ก็ได้ส่งตัวแทนประชุมร่วมทุกครั้ง จะบอกไม่รับรู้ได้อย่างไร ซึ่งถ้าหากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า จะชงเรื่องยุติโครงการ ก็เท่ากับว่าเป็นการฝ่าฝืนมติครม.ทำผิดมาตรา 157 รัฐบาลได้เชิญชวนให้เอกชนมาร่วมลงทุนในโครงการนี้ ซึ่งทางเอกชนได้เดินหน้าร่วมลงทุนเป็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาล แต่แล้วจะมายุติโครงการ เพราะความเห็นของใครบางกลุ่ม ควรจะให้ความเป็นธรรมแก่เอกชนบ้าง แล้วอย่างนี้ประเทศชาติจะเดินหน้าได้อย่างไร เมืองต้นแบบที่ 4 ความหวังของคนชายแดนภาคใต้ ถ้าหากจะยุติโครงการ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนภาคใต้ ในด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม การจ้างงาน การเกษตร ก็จะชะลอตามไปด้วย แทนที่จะได้รับการพัฒนาให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคต และสิ่งที่จะตามมา ถ้าหากเดินหน้าโครงการดังกล่าว จะเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยคาดการณ์ว่าการเกิดโครงการจะก่อให้เกิดการจ้างงานขึ้นแสนอัตรา ก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ อันเนื่องมาจากการหมุนเวียนของการจ้างงาน แก้ปัญหาความยากจนและความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้อย่างยั่งยืน วิกฤตของการก่อการร้าย วิกฤตของคนว่างงาน วิกฤตของนักศึกษาจบใหม่ จบมาแล้วยังต้องตกงาน จะได้รับการแก้ไขจากการเกิดขึ้นของเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ดังนั้นนโยบายของการขับเคลื่อนเมืองต้นแบบที่ 4 ถือเป็นวิกฤตในโอกาสของการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะสถานการณ์ของประเทศณวันนี้ ถ้าหากเอกชนไม่เป็นผู้ลงทุน เชื่อว่าโครงการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จะไม่เกิดขึ้นในภาคใต้อย่างแน่นอน โครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน